สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คุณแม่คุณพ่อคุณย่าคุณปู่คุณยายคุณตาคุณลุงแม่ป้าน้าบ่าวน้าสาวน้องนุ่งลูกหลานสุผู้สุคนมาเด้อโลกของเผิ่งเชิญพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ป่นกุ้งก้อยก้อยหัวอีพุกก้อยลำอีพุกแล้วก็นึ่งปูปูนาบ้านเฮานี่ล่ะผักหลายอย่างผักกระโดนกินกับป่นกุ้ง <laughs> แล้วก็ขาดบ่ได้ก็น้ำผักผลไม้ปั่นโฮมกันหลายขนาดมื้อนี้แปดแปดสี่สิบเฮ็ดกินนำเด้อพี่น้องใครอยากโอ้มื้อนี้แซ่บมื้อนี้บอกบ่ถือมื้อนี้แซ่บแบบบอกบ่ถูกเลยหวานส้มอมเปรี้ยวอมหืนอมขมอม <laughs> มาครับมาพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เผิ่งเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อขอบพระคุณครับมาป่นกุ้งบัดป่นกุ้งป่นกุ้งกุ้งตำแล้วก็ลวกใส่ต้มน้ำปลาแดกลวกก้อยอีปุกพี่น้องไผอยากได้แคบหมูก็สั่งเอาเด้อหรือว่ากากหมู <coughs> ลูกสะใภ้เฮ็ดมักเฮ็ดกับข้าวลูกสะใภ้เฮ็ดกับข้าวแซ่บลูกชายไปอยู่นำอ้วน <laughs> เฮ็ดกับข้าวแซ่บลูกสะใภ้อยู่เมืองอุตรดิตถ์เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บสดบักนะ โอ้แซ่บนี่ขนาด อันนี้เพิ่นเอิ้นผักหุ่นไห้ บางบางบ้านเอิ้นผักสะไลมาที่ ผมเอิ้นผักหุ่นไห้ อันนี้ผัก หุ่นไห้อันนี้ผักใส่คล้ายๆกันเลยพี่น้อง คล้ายๆกันครับ ตัวนี้ขมแห้ง ซิวซิว นกกระจอก <laughs> อู้ ห้องแห้งๆ แซ่บเลยพี่น้องก้อยน้ำไม่ปุกอ่ะ ต้มน้ำไม่หวกเนี่ย เหงื่อแตกนะมัน <coughs>